มามาครับพี่น้องกำลังเริ่มกำลังเริ่ม กำลังจัดครับผม อยู่ใส่หมางย่างไส้หมูครับผมย่างไส้หมู ใหม่ๆสดสดร้อนร้อนๆ โอ้ย มาเด้อพี่น้องมาเด้อ โอ้ยมันหยังเนาะคนบาดนี่ เราเหล็กบ่ จวดจาดฟาดเบิ่มเราเหล็กขวดใหญ่ <laughs> โอ้ยพี่น้อง มามาครับกำลังเริ่มกำลังเริ่ม กำลังเริ่มครับผมกำลังได้ที่บาดนี้เอา คักขนาดสุดยอดจริงๆจัดไปเต็มระบบครับ เหลืองอุยหุยโอ้ยคัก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  โอ้ยคักขนาดเลยบาด
แสดงว่าหัวเจ้าบอกว่าจะหายแล้วเลยบ่
เออ มามาโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เลยได้ร้อยไม่แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่โอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะบัดเฮ็ดเฮ็ดจังไดโอ้ย
โอ้ยว่าไป นั่นแนวคีบอยู่หันน่ะ นั่นแนวคีบหันน่ะ อีคีบอ่อนออกกันตัว
คีบจังไดออกอีกบาดนี่โอ้ย โอ้ย โอ้ยห่วยห่วยห่วยคือเฮ็ดบาดเสียวเรียบร้อย
โอ้เจ้าอะไรเอาคิดเบิ่งมันอ้ยู่มัน
โอ เงือดเลย เป่าพัดลมใส่คักเถอะบ่ แฮงมาสิกินได้ล่ะบัด
โอ้ดับบีเลย
โอ้ย จบข่าวเลยบาดพี่น้องจบข่าวเลยโอ้โห ว่าสิย่างกินแซบๆเนี่ยก็ได้บาดนี้เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินนำอย่างดีโอ้